เทเด สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับครูกี้อีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนคำควบกล้ำแท้ไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเตรียมอุปกรณ์การเรียนไว้ให้พร้อมด้วยนะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัด แล้วก็สมุดวิชาภาษาไทยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปรับเนื้อหาความรู้กันนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้ฝึกสมองนะคะทำให้เรามีสมาธิก่อนการเรียนนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อกิจกรรมว่า สิบหก จังหวะนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ยืนขึ้นแล้วก็ทำตามคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับก่อนนะคะ หนึ่งกับสองนะคะให้เรียนทำตามเลยนะคะ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง เราจะตบตักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เอามือสะบัดกันเลยนะคะ สาม สี่ ห้า ค่ะ ห้า แบบนี้นะคะ หก ค่ะ หก เจ็ด ค่ะ เจ็ด แบบนี้นะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ โดยเราจะทำสองรอบนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โดย สิบหก จังหวะนี้นะคะ ถ้าถ้าเรานับเลขนะคะ ก็จะง่ายไปหรืออาจจะทุกคนทำได้แล้วนะคะ ทีนี้จะมีเนื้อเพลงด้วยนะคะนักเรียน ใครที่ร้องได้นะคะ ก็ร้องตามนะคะ ใครที่ร้องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะนักเรียน กิจกรรมนี้เอาไว้ให้นักเรียนฝึก แล้วก็เพื่อพัฒนาสมอง แล้วก็เพื่อให้ตัวเองมีสมาธินะคะ อ่า โดยเนื้อเพลงนะคะ ก็จะร้องว่า ล้อมวงมาลงมาเลงมานั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอน ใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม นอนก็นอนไม่หลับกระสายกระสับอยู่ทุกเวลา หมอไม่ยอมสั่งยาบอกว่ารักษาไม่หายสักราย นี่นะคะเนื้อเพลงก็จะเดี๋ยวครูจะติดไว้ให้นะคะ เรามาทำอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียน หนึ่ง สอง สามล้อมวงมันลงมันเลงมานั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอน ใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม นอนก็นอนไม่หลับกระสายกระสับอยู่ทุกเวลา หมอไม่ยอมสั่งยาบอกว่ารักษาไม่หายสักราย กิจกรรมนี้นะคะให้นักเรียนนำไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีสมาธิก่อนเรียนนะคะ หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ สนุกกันไหมคะนักเรียน ใครที่ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำทบทวนก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะไปเข้าสู่เนื้อหากันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เรามาทบทวนความหมายของคำควบกล้ำกันดีกว่าค่ะ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะสองตัว เขียนเรียงติดกันอยู่ต้นพยางค์ใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียว ต่อมานะคะคำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก หรืออ่านเปลี่ยนเสียงไปเลย คำควบกล้ำไม่แท้ แบ่งออกเป็นสองชนิด หนึ่ง คำควบกล้ำไม่แท้ อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก เมื่อมีพยัญชนะตัว จอจาน ซอโซ่ สอสลา สอเสือ พยัญชนะตัวควบคือ ตัวรอเรือ คำควบกล้ำไม่แท้ ที่มีพยัญชนะต้นคือ จอจาน ซอโซ่ สอสลา สอเสือ แล้วควบด้วยรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงตามพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงตัวรอเรือ คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะต้นเป็นจอจานควบกับรอเรือจะมีเพียงคำเดียวนะคะนักเรียน คือคำว่าจริง อ่านว่าจริงค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะต้นเป็นซอโซ่ควบกับรอเรือมีเพียงคำเดียวเหมือนกันนะคะ คือคำว่าไซ อ่านว่าไซค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีสอศาลาควบกับรอเรือจะมีอยู่หลายคำเลยนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสี อ่านว่าสี เศร้า อ่านว่าเศร้า ศรัทธา อ่านว่าศรัทธา เศรษฐี อ่านว่าเศรษฐี คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีสอเสือควบกับตัวรอเรือจะมีอยู่หลายคำเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสร้อย อ่านว่าสร้อย สร้าง อ่านว่าสร้าง เสร็จ อ่านว่าเสร็จ สระน้ำ อ่านว่าสระน้ำ ต่อมาค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ชนิดที่สองนะคะ คือคำควบกล้ำไม่แท้ อ่านออกเสียงแบบเปลี่ยนเสียง พยัญชนะต้นตัวแรกคือตัวทอทหาร พยัญชนะตัวควบคือตัวรอเรือ โดยจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ คำที่มีตัวทหารควบกับตัวรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ เช่น ทรง อ่านว่าทรง คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีทอทหารควบกับตัวรอเรือ มีอยู่หลายคำเลยนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าทราย อ่านว่าทราย ทราบ อ่านว่าทราบ อินทรี อ่านว่า อินทรี ซับ อ่านว่า ซับ เมื่อเราทำความรู้จักเกี่ยวกับคำควบกล้ำไม่แท้ทั้งสองชนิดแล้วนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านตามคุณครูนะคะ เสริม ไซ เศร้า แทรก ต้นไทร พุทรา ทรุดโทรม สวดทรง ฉะเชิงเทรา เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาทำกิจกรรมชวนคิดกันค่ะ คุณครูนะคะจะมีรูปภาพมาให้เรียนได้ดูกันค่ะ แล้วจะมีคำที่หายไปนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันนะคะว่าคำที่หายไปนั้นคือคำว่าอะไรนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะนักเรียน ขึ้นต้นด้วยคำว่าต้นค่ะ นักเรียนสังเกตดูรูปนะคะ คือคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าไทรนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คือคำว่าต้นไทรนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าสาย นักเรียนดูรูปนะคะ สายอะไรคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก สายอะไรคะ สายสร้อยนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อมาค่ะนักเรียน ขึ้นต้นด้วยคำว่าอินนะคะ นักเรียนดูรูปภาพนะคะ อินอะไรคะนักเรียน คำตอบก็คือ อินทรีนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากค่ะ คำต่อมานะคะนักเรียน นักเรียนดูรูปภาพนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าศิลป์ นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรนะ คำว่าทรัพย์นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ทรัพย์สินนะคะ คำต่อมานะคะนักเรียน ขึ้นต้นด้วยคำว่าหาดค่ะ หาดอะไรดีคะ มีใครตอบได้ไหมนะ หาดทรายนั่นเองค่ะนักเรียน เยี่ยมมากค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็เรียนจบไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดภาษาไทยนะคะ โดยจะมีสองหัวข้อใหญ่ค่ะ หัวข้อที่หนึ่งคือ ให้เขียนคำอ่านของคำที่กำหนดให้ จะมีสามคำนะคะ ซับ อ่านว่า เศร้า อ่านว่า เสร็จ อ่านว่า ให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ เฉลยแบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่ง เขียนคำอ่านของคำที่กำหนดให้ ซับ อ่านว่าซับ เศร้า อ่านว่าเศร้า เสร็จ อ่านว่าเสร็จ แบบฝึกหัดข้อที่สองใหญ่ค่ะ ให้เขียนคำจากคำอ่านให้ถูกต้อง มีสามคำนะคะ คำว่าสร้อย ทราย เศรษฐี เฉลยแบบฝึกหัดค่ะ ข้อสอง ให้เขียนคำจากคำอ่านให้ถูกต้อง สร้อย เขียนว่าสร้อย ทราย เขียนว่าทราย เศรษฐี เขียนว่าเศรษฐี ค่ะนักเรียนเราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ทั้งคำควบกล้ำแท้แล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เพราะว่าเนื้อหาวิชานี้นะคะ เนื้อหาเรื่องนี้นะคะจะมีในข้อสอบนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทบทวนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกี้ก็สอนจบแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ